สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ CLOSE-UP THAILAND และดิฉันนภัทร ปั้นเหน่งเพชรนะคะ เราพาคุณผู้ชมมากันที่ระยองอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เพื่อที่เราจะมาตามหาคำตอบในเรื่องของสวนป่านิเวศ ระยองวนารมย์ของกลุ่มปตท.ค่ะ ซึ่งคำตอบนี้นะคะ เราได้ผู้ไขข้อข้องใจแล้วค่ะ ก็คือคุณสุกฤต สุรบถโสภณนะคะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจปิโตรเลียมและการกลั่นค่ะ เราไปรับฟังความคิดเห็นและคำตอบจากท่านกันเลยค่ะ อ๋อแล้วนี่คือเป็นต้นไม้ที่อยู่ดั้งเดิมที่นี่ไม่ได้เอามาปลูกเพิ่มเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆบางต้นนะฮะที่เป็นต้นไม้ดั้งเดิมนะฮะที่เราเลี้ยงเอาไว้แต่ว่าส่วนใหญ่คือเอาพันไม้มาปลูกเพราะว่าจะต้องปลูกจากเมล็ด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยต้นไม้พวกนี้จะสูงแค่เหมือนกับที่เราเป็นตัวอย่างที่เราปลูกนะประมาณแค่ 60-80 เซนเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
คิดดูนะฮะภายใน1ปีเนี่ยสามารถจะโตได้ขนาดนี้เลยนะฮะอันนี้คือปลูกจากเมล็ดหมดเพราะว่าการที่จะทำให้ต้นไม้โตเร็วเนี่ยนะครับจะต้องใช้เมล็ดปลูกซึ่งมีรากแก้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้คือสำคัญมากเลยเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะไม่มีรากแก้วเพราะฉะนั้นการเติบโตจะช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือจะพัฒนาจากต่างจากที่อื่นคือเราเริ่มจากปลูกจากเมล็ดเกือบหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เริ่มจาก
ใช้ ส่วนใหญ่เป็นพืชพื้นเมืองเพราะพื้นเมืองจะโตเร็วเพราะมันจะคุ้นเคยกับอากาศในบริเวณจังหวัดระยองอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับมีถึง40 กว่าพันนะจริงๆแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราปลูกนะฮะซ้อนกันไปหมดเลยนะฮะแล้วมันก็จะแย่งกันโตนะครับการแย่งกันโตเนี่ยก็ทำให้มันโตเร็วกว่าปกตินะ
อ๋อ อ้าวทำไมล่ะคะแย่งกันโตไม่เป็นการแย่งอาหารเหรอคะ
เราก็ต้องใส่อาหารด้วยฮะคือก่อนปลูกเนี่ยจะบำรุงนะฮะใส่ปุ๋ยใส่
ค่ะ
อะไรนะฮะดินนะฮะอาหารนะฮะใส่เข้าไปปนกันหมดนะครับแล้วจะเห็นได้ว่ามีเศษไม้ใบไม้เนี่ยเราไม่ได้ออกนะฮะมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเหมือนธรรมชาติทุกอย่างเลยเพราะนั่นคือเราเลียนแบบ
อาอาหารค่ะ ค่ะ อืม
ป่าธรรมชาติทุกอย่างเลย
เป็นแบบธรรมชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะโตเร็วแล้วก็
อย่างงี้ถ้าใครตัวเล็กหน่อยผอมหน่อยก็โตช้าหน่อย
ถูกคนอื่นแย่งอาหาร
แย่งอาหารไปค่ะ
แต่มันก็เป็นไปตามธรรมชาติจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะ
โอเคใช่ค่ะ
ฮะคือผู้ที่แข็งแรงกว่าก็จะโตเร็วกว่า
ค่ะ
นะครับแต่มันก็จะอยู่ร่วมกันนะโดยครบวงจรนะครับจะเห็นได้ว่า พอดีเราก็ช่วยมันนิดหน่อยนะฮะเพราะเรามีระบบสปริงเกอร์สเปรย์น้ำตามธรรมชาติไม่มีนะฮะแต่ถ้าของเราไม่มีสเปรย์น้ำคงจะลำบากนะฮะ
อืม
<laughs> ก็คงจะไม่ได้โตอย่างนี้นะครับแต่เนื่องจากพื้นที่ไม่เยอะเราคงจะทำได้นะครับ
งั้นอย่างงี้ถ้าปีหน้ามาก็แปลว่าจะต้องสูงประมาณ1เท่า2เท่าจากนี้
คาดว่าตอนเล็กเป็นโตนี่คงจะสูงเร็วนะตอนนี้มันโตมากแล้วนะฮะอัตราการเติบโตอาจจะค่อยๆน้อยลงนะฮะค่อยๆน้อยลงเพราะปกติแล้วจากต้นกล้าจะโตเร็วที่สุดนะแล้วพอโตขึ้นโตขึ้นก็จะโตช้าลงนะครับแต่ตอนนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะฮะคือเดินแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่ามีเสียงแมลงแล้วนะฮะ
<chuckles>
เกือบจะเหมือนกับอยู่ในป่าแล้วนะฮะ
อีกหน่อยต้องมีสัตว์ป่าแน่ๆเลย <chuckles>
ใช่ใช่อีกสัก 2-3 ปีก็คงจะมีพวกกระรอกอะไรอาจจะมีนะฮะจะได้เห็นนะ
<chuckles>
ฮะปลูกเมื่อปีที่แล้วเองฮะเมื่อพฤษภาปีที่แล้วเองฮะ
ไม่น่าเชื่อ อืมแปลว่าน้ำดีมาก
เนี่ยลองดูสินะฮะ เพราะว่าพ่อปลูกได้เมล็ดไงฮะอันนั้นจะโตเร็วจริงๆแล้วก็พันธุ์พวกนี้เป็นพันธุ์ไม้โตเร็วถ้าไอ้ต้นใหญ่ก็คือพันธุ์ไม้แบบ เขาเรียกอะไรนะฮะ ไม้แบบที่อะไรนะ ไม้ยืนต้น
อื
<laughs> ไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นก็ยังมีอีกว่ายืนต้นแบบสูงแบบขนาดกลางแบบขนาดเล็กแล้วมีไม้พุ่มเห็นว่ามีไม้พุ่มด้วยนะก็คุมดินเพื่อจะลดการระเหยของไอ้น้ำ
ค่ะ
นะฮะเห็นว่ามันผสมผสานกันหมดเลยนะครับ
<chuckles> เหมือนธรรมชาติจริงๆเลย
ใช่เห็นนะฮะไอใบไม้ต่างๆย่อยสลายนี่ก็เป็นปุ๋ยเราไม่ต้องมาหมักเองแล้วฮะให้ธรรมชาติมันหมักบ่มไปเองนะครับอันนี้คือประโยชน์ของป่าเชิงนิเวศจริงๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรามีเหมือนกันนะเรามีโครงการที่จะไปทำที่กรุงเทพด้วย นะครับบริเวณหนึ่งเรากันพื้นที่ไว้ละแต่ยังไม่เปิดตัวนะก็คงต้องรอชมกันเพราะว่าถ้ากรุงเทพจะไกลไปนิดนึงเราจะเลียนแบบเนี่ยสวนป่าเชิงนิเวศแต่ไปให้คนกรุงเทพได้มีโอกาสสัมผัส
แล้วพื้นที่ที่กรุงเทพจะเพียงพอเหรอคะ
เรามีพื้นที่กันอยู่แล้วนะฮะพอดีจำไม่ได้ว่าขนาดเท่าไหร่ก็คงหลายสิบไร่อยู่เหมือนกัน
แต่ก็อย่างน้อยก็คือเหมือนเป็นต้นแบบใช่ไหมคะ
ใช่ให้อย่างที่บอกนะฮะอาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาของกรุงเทพเพราะแทนที่ว่าจะต้องเดินทางมาไกลเนี่ยก็จะมีบริเวณกรุงเทพใกล้ๆนะฮะที่ให้เรียนรู้เรื่องสวนป่า โคราชคงจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราพอดีทางกลุ่มปตท.ไม่ได้มีนิคมอุตสาหกรรม <laughs> อยู่ เข้าใจว่าอย่างนี้นะครับเข้าใจว่าหลังจากโครงการนี้เป็นโครงการต้นแบบนะหลังจากสำเร็จแล้วเนี่ยการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยคงจะเอาไปพัฒนาต่อที่การนิคมอื่น นะครับแต่ว่าอย่างตามที่เรียนนะฮะการนิคมอื่นจะทำยากนิดนึงเพราะว่าเขามีตัวอุตสาหกรรมอยู่แล้วพื้นที่ที่เขาจะกันมาสำหรับทำสวนป่าคงจะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเขาร่วมมือกันจริงๆอาจจะทำได้นะ
คุณผู้ชมคะคงได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับสวนป่านิเวศระยองวนารมย์ของกลุ่มปตท.ค่ะถือได้ว่าสวนป่าแห่งนี้เป็นต้นแบบที่สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบของกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีต่อสังคมชุมชนเพื่อการอยู่ด้วยกันด้วยความเกื้อกูลและความยั่งยืนค่ะวันนี้ CLOSE-UP THAILAND เวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน